คุยกับหมอดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา วันนี้เช่นเคยนะครับ ทุกวันอังคารของสัปดาห์นะครับ เราจะมีทางเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับ มาร่วมรายการ แล้วก็วันนี้อย่างที่เราประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน 1,260 ลูกบาศก์เมตร หรือว่าบ่อจิ๋วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณดำริชาวพะเยา เจ้าพนักงานการเกษตรอาวุโสตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวหมอดิน แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้มามีโอกาสมาพูดคุย เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ
เป็นครั้งที่ 3 แล้ว แล้วก็มาแต่ละครั้งเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างยิ่ง อยากให้คุณดำริได้ขยายความเรื่องของบ่อจิ๋วสักนิดนึงว่าบ่อจิ๋วเนี่ยหลายคนให้ความสนใจในตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย อยากให้ขยายความว่าบ่อจิ๋วเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรครับ
ก็ที่ผ่านมานะครับพี่น้องเกษตรกรก็คงจะ ประสบพบแล้วก็ทราบอยู่ว่าฤดูฝนของเรานะครับที่ผ่านมาเนี่ย ฝนช่วงฝนตกเนี่ย เมื่อก่อน ยาวหลายเดือนตอนนี้ก็สั้นลงและปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็น้อยลงก็จะมีผลกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกพืชไว้ไม่ว่าจะเป็นทำนาไม้ผลโดยเฉพาะพะเยานะครับก็จะมีการทำสวนลิ้นจี่นะครับแล้วก็ทำนาแล้วก็หลายอย่าง ตอนนี้ถ้าเกิดเราสมมุติว่ามี ที่กักเก็บน้ำช่วงที่ฝนตกไว้เนี่ยเราก็สามารถที่จะพอมีน้ำเพื่อบรรเทา เพื่อที่จะให้ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะได้อยู่ได้อยู่
แล้วที่มาของโครงการบ่อจิ๋วเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มอบหมายให้กรมพัฒนาที่ดินนะครับจัดทำโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานโดยการขุดสระน้ำในไร่นาขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร และให้เกษตรกรนะครับมีส่วนร่วมในการออกค่าใช้จ่าย 2,500 บาทต่อบ่อนะครับ โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบรรเทาสภาพปัญหาภัยแล้งอย่างที่ทราบกันนะครับการขาดแคลนน้ำและเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำในพื้นที่ทำเกษตรของเกษตรกรนะครับ
ตั้งแต่ทำโครงการนี้มาเนี่ยได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
เกษตรกรเนี่ยได้มีการยื่นความจำนงต้องการเพื่อที่จะต้องการขุดบ่อจิ๋วของพัฒนาที่ดินเราเนี่ย แต่ละปีก็จำนวนเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แสดงว่าตอนนี้หลายคนก็พอจะทราบวัตถุประสงค์ของบ่อจิ๋วแล้วก็ได้เห็นประโยชน์ของบ่อจิ๋วที่ผ่านๆมานะครับจากที่เราไปทำบ่อจิ๋วสำเร็จเรียบร้อยแล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ก็ เป็นที่พึงพอใจของเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ก็มีเกษตรกรบางรายที่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันที่ยังไม่ทราบว่าในส่วนของ กรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยเรามีโครงการบ่อจิ๋ววันนี้ก็เลยจะมา ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทราบเผื่อพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจเนี่ยว่าเอ๊ะ เห็นเพื่อนข้างบ้านขุดบ่อจิ๋วอยู่นี่เอ๊ะจะต้องทำอย่างไรต้องสมัครกันอย่างไรหรือมี เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการยังไงวันนี้ก็เลยจะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรเพื่อ ท่านใดสนใจอะครับ
อยากทราบนิดนึงนะครับว่าผู้ที่สนใจ ที่อยากจะทำบ่อจิ๋วเนี่ย จะต้องเป็นคนประเภทไหนจะต้องมีคุณสมบัติยังไงครับ
อ๋ออันแรกเลยนะครับก็จะต้องเป็น เกษตรกรนะครับ ขั้นตอนนะครับในส่วนของโครงการของเราเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็จะสำรวจรวบรวมรายชื่อเกษตรกรที่มีความต้องการสระน้ำนะครับสำรวจความต้องการของเกษตรกรที่มีความสนใจแจ้งความจำนงเข้าร่วมโครงการโดยความสมัครใจซึ่งเกษตรกรเนี่ยจะต้องกรอกรายละเอียดความต้องการลงในใบสมัครของเรานะครับ ซึ่งในใบสมัครของเราเนี่ยก็จะมีรายละเอียดให้กรอกและเกษตรกรเนี่ยจะต้องนำเอกสารดังต่อไปนี้ มาแนบการสมัครด้วยคือ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนา ทะเบียนบ้านแล้วก็ 3. สำเนาเอกสารสิทธิ์นะครับ ซึ่งสำเนาเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็อาจจะเป็น โฉนดก็ได้สปก.ก็ได้นะครับหรือก็ถ้าเกิดเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่คทช.ก็สามารถนำสำเนาหนังสือคทช.ก็ มายื่นแนบก็สามารถขุดได้ เช่นที่ท่านรองนายกมาที่แม่ใจนะครับมามอบพื้นที่คทช.นะครับเกษตรกรท่านใดสนใจก็สมัครที่จะมาสมัครขุดสระน้ำได้ครับแล้วก็ทางสถานีนะครับพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยเราก็จะรวบรวมเก็บข้อมูลเอาไว้แล้วก็จะจัดเรียงลำดับความต้องการนะครับเก็บเอาไว้นะครับแล้วซึ่งแต่ละปี เราได้งบประมาณมาในการจัดสรรขุดสระน้ำแล้วก็จะ เรียกตามลำดับที่เกษตรกรเข้ามานะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ การได้รับสระน้ำเนี่ย เราก็ได้จำนวน เพิ่มมากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนนี้เกษตรกรเคยมาสมัครอาจจะ2ปี3ปีก็ยังไม่ถึงคิว4ปีก็ยังไม่ถึงคิวแต่ตอนนี้ก็คงจะไม่นานขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็พอจะทยอยเร็วๆได้เลยครับ
มาถึงช่วงนี้นะครับหลายท่านที่ฟังตอนนี้แล้วแล้วก็อาจจะมีคำถาม อยากจะถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับให้ทางทีมงานเนี่ยจด คำถามไว้แล้วก็เอาขึ้น มาตอบกันสดๆที่นี่นะครับที่ 054484322-3 หรือว่าทาง LINE นะครับที่ ID Line MCOTPY หรือแฟนเพจ Facebook อสมทพะเยานะครับสามารถที่จะสอบถามมาสดๆที่นี่เลยนะครับสิ่งที่อยากถามเพิ่มเติมอีกนะครับว่าท่านที่สนใจเนี่ย เกี่ยวกับบ่อจิ๋วต้องการสอบถามเพิ่มเติมหลังจากรายการนี้แล้วต้องสอบถามได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถมาได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับได้เลยนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอย แนะนำแล้วก็ สงสัยเรื่องต่างๆที่ต้องการขุดบ่อจิ๋วเนี่ยก็เข้ามาได้เลยครับแล้วก็หรือท่านสนใจก็นำเอกสารการสมัคร มาด้วยเลยแล้วก็สมัครเดี๋ยวนั้นได้เลยครับ
แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับ
ก็อันแรกเลยนะครับเงื่อนไขเข้าร่วมโครงการอันที่สำคัญอันแรกคือพื้นที่ที่จะขุดสระน้ำนะครับจะต้องเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรนะครับที่เกษตรกรเป็นเจ้าของ และมีเอกสารสิทธิ์นะครับ และมีหนังสือยินยอมให้เข้าดำเนินการขุดสระน้ำนะครับแล้วก็เกษตรกรที่ร่วมโครงการเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินการขุดสระน้ำก็ถือว่าเป็นการ ค่าขนย้ายของเครื่องจักรอะไรประมาณนี้นะครับ จำนวน 2,500 บาทต่อบ่อ ให้ผู้รับจ้างกรมพัฒนาที่ดินนะครับ โดยสถานีพัฒนาที่ดินจะตรวจสอบความเหมาะสมของพื้นที่ขุดสระน้ำและความพร้อมของเกษตรกรอีกทีหนึ่งก็สรุปได้ว่าก็คือก่อนที่เกษตรกรมายื่นสมัครแล้วนะครับ แล้วก่อนที่เกษตรกรเนี่ย สมมติถึงคิวขุดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ แล้วก็หมอดินนะครับเข้าไปดูในพื้นที่ก่อนว่ามีความเหมาะสมขุดไหม นะครับซึ่งในการขุดเนี่ยเราก็จะมีแบบของกรมพัฒนาที่ดินนะครับซึ่งแบบเนี้ยก็จะมีหลายขนาดหลายรูปแบบซึ่งก็จะเอาตามพื้นที่ของเกษตรกรว่าพื้นที่ลักษณะแบบไหนเข้าข่ายของ แบบของ พัฒนาที่ดิน สระน้ำอันไหนนะครับก็จะมีไว้ นะครับว่าเหมาะสมไหมนะครับถ้าเกิดพอไปดูแล้ว เหมาะสมนะครับก็ จะทำการถึงคิวแล้วก็จะแจ้งให้กับเกษตรกรทราบว่าจะเข้าไปขุดสระน้ำแล้วนะอะไรประมาณนี้ นะครับ
ครับก็คือการทำบ่อจิ๋วนั้นทางเกษตรกรเองต้องมีส่วนร่วมในการ จ่ายค่าใช้จ่ายก็คือ 2,500 บาทต่อบ่อนะครับแล้วก็บ่อที่เราจะทำให้กับเกษตรกรเนี่ย มีหลายแบบนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเกษตรกรสามารถเลือกแบบได้ใช่ไหมครับ
ก็จะเป็น ที่แบบนี้ก็มีถึงว่าก็จะเป็นขุดแบบสี่เหลี่ยมนะครับแต่ที่ว่าหลายรูปแบบ อันนี้ขอกระชับมาอีกหน่อยคือความกว้างความยาวแล้วก็ความลึกเท่านั้นเองส่วน ในสระน้ำของเราเนี่ยเราจะขุดลึกไม่เกิน3เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างความยาวนี่ก็ตามสภาพของพื้นที่ซึ่งกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วก็ลึกเท่าไหร่ซึ่งจะมันคำนวณทางเทคนิคทางช่างว่าให้ได้ 1,260 ลูกบาศก์นะฉะนั้น มันจะมีสูตรแต่ละ แบบแต่ละอันอยู่แล้วนะครับกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ฉะนั้นสระน้ำของเกษตรกร ก็ตามสภาพพื้นที่ นะครับ
ในเรื่องของการ ขอบ่อจิ๋วตรงนี้คุณดำริมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่สนใจบ้างไหมครับ
ถ้าเกิด สนใจนะครับก็อยากให้เกษตรกรนะครับ ก็สามารถเข้ามาในที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาได้เลยถ้าเกิด อาจจะมีเอกสารเอกสารแบบนี้จะได้ไหมเอกสารสิทธิ์แบบนี้ได้ไหมแล้วก็พื้นที่มัน slope มันจะขุดได้ไหมจะมีน้ำได้ไหมหรือ ติดขัดอะไรอยาก เข้ามาที่สถานีนะครับแล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติดูแล้วก็สามารถขุดสระน้ำได้แล้วก็ ก็จะเข้าบรรจุไว้ เรียง เหมือนกับว่าเรียงบัญชีไว้ครับ <laughs> ถึงคิวก็ได้ขุดนะครับ
ครับสำหรับสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการเสถียรธรรมยืนท่านผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับวันนี้ก็ ส่งคุณดำริชาวพะเยาเจ้าพนักงานการเกษตรอาวุโสนะครับมาพูดมาคุยเรื่องของบ่อจิ๋วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ คุยกับหมอดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา คุยกับหมอดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา นี่คือรายการคุยกับหมอดินทางอสมทพะเยา 97.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้ บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับอย่างที่บอกคือเราจะมี ทางสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับมาพูดมาคุย วันนี้คุณดำริชาวพะเยาเจ้าพนักงานการเกษตรอาวุโสจากสถานีพัฒนาที่ดินพะเยามาร่วมรายการนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของบ่อจิ๋วซึ่งคุยไปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยหลายคนก็ให้ความสนใจครับอยากให้คุณดำริได้คุยเพิ่มเติมนะครับย้ำอีกนิดนึงว่าวิธีการในการคัดเลือกเกษตรกร ที่มีสิทธิ์ร่วมโครงการแล้วก็พื้นที่ในการที่จะ เข้าร่วมโครงการนั้นต้องเป็นยังไงครับ
ครับ สำหรับในตัวเกษตรกรเลยนะครับการคัดเลือกเกษตรกรจากแผนความต้องการสระน้ำที่เกษตรกรเนี่ยมายื่นความจำนงที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับ โดยนำความต้องการของเกษตรกรที่มาแจ้งเนี่ยนะครับแหล่งน้ำในไร่นาเนี่ยเราก็จะมาเรียงลำดับ นะครับตามพูดง่ายๆง่ายๆคือตามคิวนะครับ ถ้าเกิดเอกสารถูกต้อง พื้นที่เหมาะสมเราก็จะเรียงระดับตามคิวไว้พอถึงปีงบประมาณมาปุ๊บว่าปีนี้ได้กี่บ่อกี่บ่ออย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จำนวน400บ่อ แล้วก็ปีต่อไปปี เราคาดว่าเราจะได้ประมาณ500บ่อ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือขั้นตอนต่อไปสถานีพัฒนาที่ดินและหมอดินอาสาประจำตำบลหรือประจำหมู่บ้านนะครับก็จะไปสำรวจศักยภาพของพื้นที่อย่างเช่นมีคนขุดสระน้ำตำบล บ้านต่อมเนาะก็จะมีหมอดิน ก็เข้าไปดูอาจจะมีเจ้าหน้าที่ร่วมไปดูด้วยว่าสภาพพื้นที่เป็นยังไง เหมาะสมไหมหรือยังไง นะครับ และอีกอันหนึงก็คือดูความพร้อมของเกษตรกร นะครับที่แจ้งความต้องการมา ขอขุดสระน้ำนะครับ ว่ามีความพร้อมไหม และก็เกษตรกรมีความตั้งใจประกอบอาชีพทางการเกษตรมีความพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการและสามารถมีส่วนร่วมในการสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการขุดสระน้ำที่บอกว่าเป็นค่า สนับสนุนสมทบ 2,500 บาทต่อบ่อนะครับในการ เคลื่อนย้ายเครื่องจักรนะครับ และอีกอันหนึ่งคือเกษตรกรเนี่ยต้องเป็นเจ้าของพื้นที่ ที่จะก่อสร้างที่ใช้พื้นที่ที่จะขุดสระน้ำนะครับคือจะต้องมีเอกสารสิทธิ์และมีหนังสือยินยอมให้เข้าดำเนินการ ขุดสระน้ำนะครับ ในส่วนคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายเนี่ยพื้นที่ซึ่งจะดำเนินการก่อสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย อีกอันหนึ่งคือ ต้องเป็นของเกษตรกรที่เป็นผู้ถือครองที่ดินหรือเกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่ดิน นะครับ <laughs> หรือ ถือครองดินหรือเกษตรกรที่เป็นเจ้าของที่ดินก็ได้นะครับโดยต้องมีหลักฐานเอกสารสิทธิ์ที่หน่วยงานรัฐเป็นผู้ออกให้นะครับยกตัวอย่างอาจจะเป็นโฉนดสปก.และตอนนี้ก็เริ่ม มีมากขึ้นเรื่อยๆที่มาขอที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาก็คือพื้นที่คทช.นะครับ ก็จะมี ค่อนข้างเยอะแถว ในพื้นที่อำเภอแม่ใจตำบลบ้านเหล่าซึ่งก็อย่างที่ทราบก็ได้ พื้นที่คทช.ไปเมื่อไม่นานมานี้ได้หนังสือนะครับ แล้วก็พื้นที่ดำเนินการเนี่ยควรมี ขนาด ไม่น้อยกว่า1ไร่ <laughs> นะครับต้องไม่ต่ำกว่า1ไร่เพราะว่า พอเวลาขุดแล้วอย่างที่บอกมันจะมีดินที่เอาไว้ขอบบ่อด้วยครับ นะครับซึ่งอย่างน้อยต้องมีพื้นที่1ไร่ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้ว ขุดเนี้ยมันจะขนาดอะไรประมาณอย่างไร ที่จริงมันมีหลายขนาดเนาะก็อย่างที่บอกความกว้างความยาวตามสภาพพื้นที่ของเกษตรกรว่าพื้นที่มีความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่เนาะแล้วก็อันนี้คือตามความลึกเนาะแต่เราจะขุดลึกไม่เกิน3เมตร พื้นที่ดำเนินการนะครับควรมีขนาดไม่น้อยกว่า ถ้าเกิดขุดนะครับก็คือ30คูณ40ตารางเมตร นะครับหรือประมาณ1ไร่นะครับหรือ ก่อสร้างพื้นที่จะขุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณ20คูณ30แล้วก็คูณ 2.1 เมตรนะครับมันก็จะคำนวณได้ 1,260 ลูกบาศก์นะครับคิวดินนะครับ 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็อันนึงคือเพื่อให้เครื่องจักรเนี่ยสามารถทำงานได้โดยสะดวกอย่างที่บอกแล้วเนาะและสามารถทำการเกลี่ยดินตกแต่งคันบ่ออย่างที่บอกว่าบ่อของพัฒนาที่ดินเราเนี่ยเราจะมีคันบ่อด้วยนะครับเหมือนกับเป็นไหลด้วยนะครับเพื่ออะไรส่วนหนึ่งก็คือเพื่อการ ชะล้างพังทลายนะครับ เพื่อไม่ให้มีสโลปที่ค่อนข้างเยอะเวลา ฝนตกนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับถ้าเกิดเกษตรกร พอได้รับฟังแล้วเนาะ มีความสนใจมีความต้องการก็ยังเอ๊ะพื้นที่เป็นแบบนี้จะขุดได้ไหมหรือยังมีข้อ สงสัยเนาะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับตามเวลาราชการนะครับจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่ยินดี บริการต้อนรับพี่น้องเกษตรกร ทุกท่านเลยครับ
สำหรับสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานั้นก็อยู่เยื้องๆกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาเยื้องๆกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยาด้วย
ใกล้ๆกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วย
แล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็อยากจะเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าทางสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานั้น ไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องของบ่อดินอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ทำเฉพาะบ่อจิ๋วอย่างเดียวแต่ว่ายังมีภารกิจต่างๆอีกมากมายมีอะไรบ้างครับ
ก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ บางพื้นที่เนี่ยครับก็จะเริ่มไถกบต่อสั่งแล้วนะในนาข้าวซึ่งก็เป็นโครงการของกรมพัฒนาที่ดินของเราอีกโครงการหนึ่งนะครับที่เรามีการไถกบก็ทยอยไถกันแล้วทั้ง9อำเภอ นะครับเพื่อ มันก็จะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าหมอกควันไฟป่าเนาะ <laughs> เพื่อลด หมอกควันอันนี้ก็คือเพื่อลดอาการเผาไหม้ใน วัสดุเหลือใช้การเกษตรนะที่เกษตรกร ทำนาหรือปลูกข้าวโพดเนาะแต่ นอกจากไถกบแล้วเนี่ยมันก็ยังจะเป็นปุ๋ยกลับสู่ให้กับเกษตรกรด้วย แล้วก็ฟางข้าวที่เกษตรกรเหลือใช้เนาะในส่วนของพัฒนาที่ดินเนี่ยเราก็สนับสนุนแล้วก็ ให้เกษตรกรเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมัก เกษตรกรก็เริ่มมาทำแล้วแล้วก็เปลือกข้าวโพดที่มีกันเยอะๆเนาะเมื่อก่อนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเกษตรกรก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเวลาขนไปทิ้งก็มีค่าใช้จ่ายเนาะก็ใช้ <laughs> อันเดียวเลย <laughs> ถ้าที่ตอนนี้ก็มาทำเป็นปุ๋ยนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยจาก ซังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะครับตอนนี้เกษตรกรจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราขอ รับประกันว่าเริ่มมา ไถกบแล้วก็มีการทำปุ๋ยกันมากขึ้นนะครับเริ่มรู้ประโยชน์ของเพื่อที่จะไถกบนะครับ
ครับที่เราทราบก็คือทางสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยนะครับก็จะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการรณรงค์ให้ไถกลบ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีคนถามมาเยอะเลยครับว่า ในช่วงนี้ทางสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยมีอะไรแจกบ้างครับ
อ๋อ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเราบริการให้กับเกษตรกร เป็นปกติเลยตอนนี้ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดเนี่ยที่ทำปุ๋ยหมัก หรือทำน้ำหมักชีวภาคเนาะจากผักผลไม้ จากเศษปลาเมื่อก่อนมีหอยเชอรี่ใช้หอยเชอรี่เนาะก็จะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ของเรา เช่นอย่างทำปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์พด1นะครับพด1ซึ่งจะเป็นซองสีแดงแล้วก็ถ้าเกิดทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็จะใช้พด2ตอนนี้เราก็มีอีกตัวหนึ่งที่ เกษตรกรเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มใช้กันมากขึ้นก็คือพด6พด6ก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์ตัวหนึ่งแต่ มีพิเศษคือ สามารถย่อยพวกไขมันได้ กระดูก ก้างปลาฉะนั้นที่ เป็นเศษอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนนะครับหรือ ทางที่มีเศษอาหารเยอะๆนะครับก็สามารถเอาพด6เนี่ยมาหมักนะครับเพื่อที่จะเป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อที่เอามาใช้เหมือนกับเป็น น้ำหมักชีวภาพพด2ได้เหมือนกันแต่มีคุณสมบัติพิเศษอีกอันนึงคือน้ำหมักพด6เนี่ย ตามแถวตลาดสดเนี่ยตอนนั้นที่ผมอยู่ที่เชียงรายนะครับก็เริ่มมีการแล้วก็คือเวลาตลาดสดตอนเย็นเลิกเนาะมันก็จะมีแมลงวันมีกลิ่นเขาก็จะใช้น้ำหมักพด6เนี่ยครับมาฉีดพ่นล้างเลย แมลงอะไรก็เริ่มน้อยลง นะครับตลาดสดก็เริ่มมาใช้บริการกันเยอะนอกจากเกษตรกรแล้วก็อันนึงคือพวกที่เป็น เล้าหมูหรือโรงเรือนที่เลี้ยงสัตว์เนาะก็เอามาฉีดพ่นกลิ่นนี้ก็จะ ลดน้อยลงได้ นะครับ
นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นกับบริการของสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาทราบว่าก่อนที่คุณดำริจะมาร่วมรายการเนี่ยก็มีภารกิจ ไปที่อำเภอแม่ใจไปทำอะไรครับ
เผอิญวันพฤหัสเนี้ยเรามี กลุ่มเกษตรกรก็ถือว่าเป็น กลุ่มเกษตรกรที่เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer <laughs> เป็นกลุ่มของน้องณัฐพลที่บ้านสันกำแพงบ้านเราเขาจัดตั้งกลุ่มการมีสมาชิกรวมกับเขาด้วยเป็น6คนเป็นกลุ่มผู้ปลูกผักเกษตรอินทรีย์ ตอนนี้ก็จะมี ทั้งหมด6แปลงซึ่งวันพฤหัสนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการเกษตรอินทรีย์ PGS ไปร่วมเป็นกรรมการเพื่อไปตรวจเพื่อจะขอใบรับรองเกษตรอินทรีย์ PGS นะครับซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่แรกโดยกลุ่มของน้องณัฐพลเนี่ย เริ่มเข้าโครงการเกษตร PGS ของเราเนี่ยเมื่อเพิ่งเริ่มเข้าใหม่เมื่อปีที่แล้วนี่เองปี63ก็ถือว่ามาได้เร็วซึ่ง มีหลายตัวที่เห็นน้องก็จะทำอยู่ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเราบอกว่า เรา แม่ใจเนี่ยเป็นแหล่งปลูก แคนตาลูป แต่ก็แปลกเหมือนกันเนาะ คนอื่นกินแคนตาลูปแต่คนพะเยาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ น้องเขาจะทำเป็น แคนตาลูปอินทรีย์เนี่ยตอนนี้เขากำลังเริ่มทำอยู่เพื่อจะขอมาตรฐานแล้วก็มีอีกกลุ่มนึงมีอีกคนนึงที่น่าสนใจเราคงจะเคยได้ยินที่เป็นแตงโมอินทรีย์ที่ภาคอีสานเนาะที่ออกข่าวกันเนาะตอนนี้ไม่แน่ในอนาคตแม่ใจอาจจะมีแล้วเพราะตอนนี้มีพี่ดวงมณีแกปลูกแตงโม อินทรีย์แกไม่ใช้สารเคมี ผมก็ถามพี่เขาว่าแล้วพี่ป้องกันเสี้ยนดินยังไงเจาะลูกอ่ะ พี่เขาบอกว่า พี่เขาปลูกแตงโมขึ้นค้าง
คือค้างนี่คือต้องอยู่บนสูงๆใช่ไหมครับ
ขึ้นค้างแต่ตอนนี้เขาเพิ่งเพาะเมล็ดอยู่ตอนนี้ก็เลยว่าน่าสนใจ ก็คงจะได้ติดตามแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงคอยดูนะครับก็ถือว่า กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วในอนาคตเนี่ย เราก็จะได้มี พืชผักที่เป็นอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นนะครับจากกลุ่มตรงนี้แล้วก็อาจจะขยายใหญ่ต่อไปเรื่อยๆ
ในช่วงท้ายนี้ในนามของสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาคุณดำริมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยเรา จะดีใจมากที่สุดนะครับในการที่มาเผยแพร่แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ออกอากาศ สถานีวิทยุอสมทเนี่ยจะดีใจมากที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรนะครับไปใช้บริการที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาของเรานะครับไม่ว่าจะไป รับสารเร่งพดต่างๆหรือ อาจจะไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับปรับปรุงบำรุงดินมีปัญหาเรื่องดินก็เข้าไปสอบถามได้นะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่สถานีก็ได้ครับเราก็มี ฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีเอกสารความรู้ต่างๆเรื่องที่เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินนะครับแล้วที่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า พอดเราเนี่ยเราไม่ได้มีแค่สารเร่งพอด1พอด2พอด3อะไรเท่านี้ครับที่จริงเรามีอะไรอีกหลายอย่างบางทีพี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่ทราบว่าจะใช้บริการอะไรจากของเราได้มั่งอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรลองเข้าไปครับแล้วก็อาจจะได้อะไรติดไม้ติดมือแล้วก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆออกมานะครับจะดีใจเป็นอย่างมากครับถ้าเกิดเข้าไปใช้บริการของเราครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณดำริชาวพะเยาเจ้าพนักงานการเกษตรอาวุโส จากสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับที่มาร่วมรายการนะครับวันนี้ก็ต้องย้ำว่าทุกวันอังคารของสัปดาห์นะครับก็จะมีทางสถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยมาร่วมรายการอยู่ตลอดนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยกับหมอดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา